สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมนะมาพบกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้เป็นสูตร2ตัวล่างนะทุกท่านนะ2ตัวล่าง4ชุดนะครับ4ชุดนะงวดประจำวันที่16นะสิงหาคม 2564นะครับ ทุกท่านนะ ก็สูตรนี้เนี่ยสถิติประมาณ3งวดนะครับ3งวด แต่เลขจับคู่เนี่ย มีแค่4ชุดเท่านั้นเองนะครับเลขเนี่ยอาจจะไม่ตรงสักเท่าไหร่ก็จะกลับหน้ากลับหลังกันเนาะทุกท่านเนาะลองจับไปดูนะฮะเลขนะครับผมนะที่คำนวณไว้ให้เนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมนะ ว่า รัฐบาลเนี่ยจะ งวดประจำวันที่16เนี่ยเขาจะออกหรือเปล่านะครับอย่างงวดที่1นะฮะงวดที่1สิงหางวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีข่าวเนาะตอนแรกอะเหมือนว่าจะไม่ออกนะครับสำหรับ ตัวเลขงวดประจำวันที่1นะฮะว่าจะไม่ออกทำไปทำมาก็ออกเหมือนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวมารอลุ้นกันวันที่16เนี่ยเขาจะยัง มี หวยรัฐบาลนะครับออกอยู่หรือเปล่านะครับส่วนสูตรของเราแล้วก็เดี๋ยวเราทำเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับทุกท่านเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้ มี4ชุดเท่านั้นเองนะครับ4ชุดเท่านั้นเองสักครู่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับผมก็คำนวณค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็เดี๋ยวลองเอาสูตรไปคำนวณ ทำที่บ้านก็ได้นะครับ8 6 1เนาะอ่ะ สำหรับวิธีคำนวณนะอันนี้เราใช้เป็นแค่รางวัลที่1เท่านั้นเองนะครับที่เรามาคำนวณกันเนี่ย เราใช้เป็น สูตรที่ต้องใช้นะครับสูตรที่1เนี่ยเราใช้เป็นหลักร้อยนะที่นำมาบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับผมนั่น1ครั้ง ถัดมานะครับถัดมาสูตรที่2นะครับเราใช้เป็นหลักพัน แล้วก็หลักหน่วยเนี่ยเท่านี้เองนะครับผมนะสำหรับสูตรที่คำนวณกัน ทุกท่านเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันสำหรับตรงนี้นะฮะสำหรับตรงนี้ นะครับผมนะเลขที่เราต้องใช้คำนวณแล้วกันเนาะ เลขเราที่เราต้องใช้คำนวณเนี่ยเราใช้เป็นเดี๋ยวผมขอใช้ปากกาแดงดีกว่านะครับขอใช้ปากกาแดงดีกว่านะครับ เลขที่ใช้ <laughs> เลขที่ใช้คำนวณก็ใช้เป็นหลักร้อยเนาะ2ครั้งหลักหน่วย1ครั้งนะครับก็ใช้เป็น8บวก8ได้เท่ากับ16นะครับ16บวก1นะฮะได้กับ17นะครับผมนะผมขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะ17นะครับผมนะถัดมาสูตรที่2นะครับเราใช้เป็น1บวก1ได้ครับ2นะฮะ แบบนี้นะครับผลที่เราคำนวณได้เราเขียนไว้ตรงนี้นะ เราก็ดึงเลข7นะฮะมาไว้ตรงนี้เลย7ตรงนี้นะครับ7ตรงนี้เนี่ยบวก2คงที่นะฮะได้เท่ากับ9นะ ถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นเลข2เนาะ2ตรงนี้นะครับผมนะดึงมาไว้นะครับ2บวก5คงที่นะครับได้เท่ากับ7นะครับผมนะเดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมจดสูตรไปก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ว่ากันนะฮะ ตรงนี้เนี่ยบวก5นะครับผมนะนี่นะครับ ก็จะจับคู่กันได้ประมาณ4ชุดเท่านั้นเองนะครับเลขที่เราคำนวณมาเนี่ยนะครับจับคู่นะครับผมนะได้เป็นสักครู่นะเป็น72นะครับ แล้วก็77 92นะครับแล้วก็97นะครับผมนะ ก็งวดนี้นะครับที่เราคำนวณกันอยู่เนี่ยนะครับเลขที่ออกเนี่ยเป็น เอาผมจะขอเขียนแค่2ตัวแล้วกันนะครับ เลขที่ออกนะครับผมนะออกเป็น 29นะครับ29นะครับก็เข้าไปนะตรงนี้นี่นะครับ2992นะครับสำหรับงวดแรกเนี่ย นี่นะครับ งวดแรกเข้าไป29ผมขออนุญาตใช้แค่2ตัวพอเนาะ ถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่2นะฮะ งวดที่2เนี่ยเราใช้เป็น รางวัลที่1เนาะ713นะครับ517นะ ใช้เป็นหลักร้อยนะแล้วก็หลัก เดี๋ยวผมขอเขียนไว้ด้วยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องงงนะครับ ตรงนี้ใช้เป็น5บวก5ได้เป็น10 10บวก7ได้กับ17นะ17นะครับผมดึงมาไว้เลย ถัดมาตรงนี้ใช้เป็น3บวก7นะได้เท่ากับ3บวก7เนี่ยเท่ากับ10นะครับ อ่ะ ตรงนี้เราดึงเลข7มาไว้นะครับผมกัน7บวกด้วย2คงที่ได้เป็น9นะครับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ใช้เลข0มาวาง0บวกด้วย5คงที่ได้เป็น5นะครับ ตรงนี้ใช้เลข2ถัดมาตรงนี้ใช้เลข5นะครับ แล้วก็เราดึงมาเลยทุกท่าน7ตรงนี้นะครับ7นะฮะ จับคู่กันเลยนะครับเป็น70นะครับผมนะ75นะครับ90นะครับแล้วก็95นะครับผม อย่างงวดนี้นะครับเลขที่ออกเนี่ยก็เป็น70เนาะ2ตัวนะครับที่เราคำนวณกันอยู่เนี่ยนะครับ เข้าตรงๆนะครับพวกนี้อาจจะกลับกันบ้างนิดหน่อยนะครับผมทุกท่านนะก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับความฝันแล้วกันนะทุกท่านนะว่าชอบเลขไหนนะครับสำหรับสูตรที่วางไว้ให้ในงวดนี้นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะทุกท่านนะ เดี๋ยวมาดูถัดมากันเป็นงวดที่3นะครับงวดที่3งวดที่3นะฮะเราใช้เป็น5 5 6นะครับผมรางวัลที่1เนาะงวดที่ผ่านมานะ25นะครับ หลักร้อยนะครับเหมือนเดิมเลยหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ถัดมาตรงนี้ใช้เป็นหลักพันเนาะ พันบวกหน่วยนะครับ เดี๋ยวมาบวกกันทุกท่าน7 1 7 7 2เป็น14นะครับ14บวก5ได้เท่ากับ14บวก5นะครับ14บวก5ได้เท่ากับ14บวก5ได้เท่ากับ19เนาะ เราก็เขียนไว้แล้วนะทุกท่านนะ <laughs> นะครับถัดมาตรงนี้ใช้เป็น6บวก5นะครับได้กับ11นะครับผมนะครับอาจจะ เบลอนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะฮะ ต้องหากาแฟกินแล้วนะครับ <laughs> กินกาแฟกลัวจะนอนไม่หลับนะฮะตอนนี้ก็ตี 4ตี 5แล้วนะ นะครับผมตี 4:30นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้ใช้เป็น9นะที่นำมาวางนะครับ9บวกด้วย2คงที่นะได้กับ11นะทุกท่านนะ เราใช้เลข1มาวางตรงนี้ใช้เลข1มาวางแล้วกันนะ1บวกด้วย5คงที่ได้เท่ากับ6นะครับ จับคู่กันนะครับตามนี้เลยเป็น9 9 1เนาะแล้วก็96นะครับ11นะครับแล้วก็16นะครับก็อย่างงวดนี้นะครับก็งวดที่ผ่านมานี้เองนะครับหมาดๆนะครับเลขที่ออกเนี่ยออกเป็น96นะครับงวดประจำวันที่1นะสิงหาคมนะฮะนี่นะครับ96นะครับก็เข้าไปนะ9669นะอาจจะกลับกันนิดหน่อยนะครับผมนะ นี่นะครับ3งวดนะ3งวดนะเป็นสถิตินะครับ ตรงนี้นี่บวก2เนาะถัดมานี่บวก5นะครับผมอ่ะ ตามนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันสำหรับงวดประจำวันที่16นะครับ16 สิงหาคมนะครับ2564นะครับ เราใช้เป็นรางวัลที่1เนาะของงวดที่แล้วนะเป็น9นะครับ10นะครับ261นะครับผมอ่ะ ขีดไว้นะครับผม ตรงที่เราต้องใช้คำนวณเนาะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเราใช้เป็น2บวก2นะครับ2บวก2บวก1นะครับ2บวก2บวก1เนี่ยได้เท่ากับ5นะครับ5นะมาวางไว้เลย5แล้วก็ใช้เป็นตรงนี้นะเป็น0บวก1นะครับ0บวก1เท่ากับ1เนาะ ผมขออนุญาต เปลี่ยนปากกาแล้วเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ5บวก2นะครับได้เป็น7นะครับผมถัดมาตรงนี้ใช้เลข1มาวาง1บวกด้วย5นะครับได้เป็น6นะทุกท่านนะ6อาจจะมาอีกหรือเปล่านะครับงวดนี้ สูตร2ตัวบนก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมนะทุกท่านตามนี้เลยนะครับส่วนจับคู่กันนะครับงวดนี้นะฮะงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับจับคู่นะตามสูตรนะครับผมนะสำหรับงวดประจำวันที่16นะสิงหาคมได้ประมาณนี้ได้เป็น5นะครับ1นะครับ5 6นะครับผมนะงวดที่แล้วเนี่ยผมชอบนะผมนะ5 6เนาะ7 1นะครับแล้วก็7 6นะครับอาจจะออกตามหลัง หรือเปล่านะครับผมนะอันนี้ก็ ต้องรอลุ้นกันนะครับแล้วก็มาดูสูตรกันเนาะว่าเลขจะไปในทิศทางไหนนะครับสิงหาคม64นะครับ นี่นะครับ แล้วกันนะก็เดี๋ยวลองเก็บ capture ไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทาง นะครับผมนี่4ชุดเท่านั้นเองนะฮะ มีไม่มากนะครับผมสูตรนี้ อ่ะยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะพร้อมกดไลค์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในทางแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube เลยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะถ้าชอบข้อมูลชอบแนวทางดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วกดถูกใจไว้ด้วยนะทางในแฟนเพจนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะผมนะที่มารับชมติดตามกันแล้วก็รอ ให้ผมลงให้นะขอบคุณมากๆนะบางท่านก็ถามหาเนาะหายไปไหนมานะครับผมนะ นะครับผมแล้วก็ติดธุระนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะงวดนี้เนี่ยจะพยายามมาทำให้เรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะโอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวนะฮะลาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ